ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เฮกันทั้งโซเชียลเข้าเต็มๆเลขที่ปางปางทิพย์บอก เข้าเต็มๆเลขลูกสาวซาตาน ปางปางทิพย์เฮกันทั้งโซเชียล ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหกรางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาท สองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งเลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเจ็ดแปดเก้าและหนึ่งแปดหนึ่งเลขท้ายสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทหกสี่สี่และหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาทเก้าสอง ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ซื้อเลขตามปางปางทิพย์ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้โพสต์ผ่านสตอรี่ซึ่งเห็นเป็นเลขเก้าสองและหกสองซึ่งต้องบอกเลยว่างวดนี้เข้าเต็มๆเลยทีเดียวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ